สวัสดีค่ะสำหรับภาคบ่ายนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เด็กๆเปิด หน้าที่ 52 เลยนะคะ ในหนังสือแบบเรียนเลขคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสั้นและความยาวกัน เด็กๆรู้ไหมคะ แบบไหนสั้น เราจะดูยังไงว่าอันไหนจะสั้นอันไหนจะยาว พอจะรู้หรือเปล่า คุณครูโบทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ มีเส้นอยู่ทั้งหมด2เส้นนะคะ เส้นสี เอาใหม่มีเส้นสีส้มกับเส้นสี เขียวเด็กๆเห็นไหมคะ เส้นสีส้มเนี่ยที่ครูโบเขียนให้ดูเมื่อกี้เส้นนี้เด็กๆว่าสั้นหรือยาวคะ เส้นสีส้มจะสั้น สั้นก็คือนิดเดียว สั้น เด็กๆพูดตามนะคะ สั้น short short สั้นนะคะ ส่วนเส้นสีเขียวเส้นนี้จะยาว เราเรียก มันจะยาวกว่าเส้นสีส้มใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่ายาว ยาว long long ยาวโอเค สั้นคือนิดเดียว ถ้ายาวมากคือยาวนะคะ ทีนี้คุณครูให้เด็กๆดู วันนี้คุณครูโบจะมี2คำสั่งนะคะ 2คำสั่งให้เด็กๆทำ จะมี ข้อ1 ข้อ2 และข้อ3 ให้เด็กๆสังเกตดูมีภาพอยู่3ภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะกินอะไรไม่รู้ มาดูรูปที่1 ความยาวแค่นี้ รูปที่2 ยาวแค่นี้ และรูปที่3 ยาวแค่นี้ คุณครูโบถามว่าภาพทั้ง3ภาพนี้อันไหนสั้นที่สุดคะ ถ้าอันไหนสั้น คุณครูโบจะให้เด็กๆกากบาทอันที่สั้นนะคะ อันที่สมมติว่าอันที่3สั้นเด็กๆก็ กากบาททับอันที่3ที่สั้นเลย แล้วอีกหนึ่งคำสั่งนะคะ ยังมีอีกหนึ่งคำสั่ง คุณครูโบถามอีกว่าภาพที่1 2 3 ภาพไหนยาว อันไหนยาวให้เด็กวงกลมล้อมรอบภาพที่ยาวเลยนะคะ สังเกตให้ง่ายก็คือถ้าสั้นให้กากบาท ถ้ายาวให้วงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างส่วนข้อต่อไปเด็กๆต้องทำเองนะคะ สำหรับหน้านี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหน้าต่อไปกันเลยนะคะ หน้าต่อไปจะเป็นหน้าที่53นะคะเด็กๆหน้านี้เด็กๆดูเลยมีไม้บรรทัดอยู่2แท่งดูนะคะ ดูแท่งที่1เลย ไม้บรรทัดแท่งที่1อันนี้1นะคะ เอาใหม่ ไม้บรรทัดแท่งที่1อันนี้จะเป็นไม้บรรทัดแท่งที่2นะ คุณครูโบถามนะคะ ไม้บรรทัดอันไหนยาวที่สุด ยาวก็คือต้องยาวมากก็คือไม้บรรทัดอันที่1ใช่ไหมคะส่วนไม้บรรทัดอันที่2จะสั้นหน้านี้นะคะคุณครูโบจะให้เด็กๆกากบาททับสิ่งของที่สั้นเท่านั้นนะคะกากบาททับสิ่งที่สั้นให้กากบาทนะคะไม่ให้ขีดจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมาดูกล้วย2ผลผลนี้กับผลนี้ มาดูนะคะกล้วยผลนี้กับผลนี้กับผลนี้ผลไหนสั้นกว่าคะ ผลที่สั้นกว่าเด็กๆก็กากบาททับผลที่สั้นกว่าเลยนะคะแล้วก็ดูรถไฟ ดูเองทุกรูปให้กาเองนะคะโอเคไหม แล้วก็เปิดไปหน้า54หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าที่54เด็กๆดูเลยอันนี้ครูโบจะให้เด็กๆนับภาพนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะนับภาพเรามาทบทวนกันก่อนนะคะทบทวนตัวเลข1เสาธง2หัวเป็ด3นกบินนะคะ ทีนี้คุณครูโบจะให้เด็กๆนับนะคะเราจะนับแล้วก็เราจะไปกากบาทตัวเลขนับดอกไม้1 2 3มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะ3ดอกแต่ดูซิว่าไหนเลข3เลข3อยู่ไหนคะ ดูนะคะจิ้มตัวแรก1 2 3อันไหนเลข3คะ อันนี้เลข3เราก็กากบาททับที่เลข3เลยนะคะต่อไปดูไม้บรรทัดอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆดูไม้บรรทัดเล่มนี้ เด็กๆนับไม้บรรทัดนะคะ1มีไม้บรรทัดกี่แท่งคะมี1แท่ง เด็กๆจิ้มตัวเลขตัวแรกเลยแล้วพูดตามแล้วดูนะคะว่าตัวไหนคือเลข1ให้กากบาทนะคะจิ้มตัวแรก1ตัวที่2 2 3ไหนเลข1เด็กๆไปกากบาททับเลข1เลยนะคะโอเคไหมอันนี้เราจะนับกันเรื่อยๆแล้วก็ไปกากบาทนะคะไม่ขีดนะคะเด็กๆอันนี้คุณครูโบจะให้เด็กทำใบงานอันนี้เดี๋ยวทำเสร็จครูโบจะให้ ประกาศให้มาส่งที่โรงเรียนเพราะว่าใบงานทุกหน้าคุณครูโบจะให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ